อ่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าทีมของคุณตั้งใจจะเล่นอาเซียหรือ first pick อาเซียอยู่แล้วการแบนโอเรียนาคือทางเลือกที่ดีมาก
โอเลียนานีโกะโอเลียนาบวกนีโกะคือมันยืนกับอาเซียได้แสดงไอ้ฝั่งขวานี่ต้องแบนอาเซียลุงไนท์แล้ว
เพราะมันจะตัดตัวละครที่เสมอเสมอ
นะ
late phase กับอาเซี
ครับ
ถ้าเกิดเขา
ยออกไป และบีบให้เขาต้องไปเล่นตัวอื่นนีโคอีกหนึ่งตัวเลนกลางที่เป็นเอสปาเซียและ no counterplay มากๆultimate
อ่ะน่าจะหยิบอาเซียมา pick แรกเลยปะ เป็นทีโม่เหรอ
อย่างบ๊อบบลอสซอมนั่นเองนะครับเอสเวียลอีกหนึ่งตัวถูกแบนออกไป
เอสเรียล ตัวนี้หรือเปล่าฮะ
ดีเลยเสียงกำลังดีแล้วโอเคโอเค
ไม่น่าใช่ อันนี้น่าจะเป็นหยิบมาเอาเสียงเชียร์นะครับ ถ้ามี
นี่ไงจริงด้วย
audience ในสนามก็คือเฮ้
มันเขาแบนชัด
เท่แล้วนะครับ
ทีโมมานะครับ
ไปอ่ะเขาแบนโอเลียนานีโก้คือมันเคาน์เตอร์อาเซีย
แล้วก็พลิกมาเป็นอาเซียอย่างที่บอก ถ้าจะ first pick อาเซียอยู่แล้วแบนโอเรียนานีโคมันชัดมาก
ครับ
ตั้งแต่ในหน้าแข็ง ถ้าเกิดว่าไม่ได้ไปเจอฝั่งตรงข้ามที่เตรียมแผนประเภทที่จะเป็น
ครับทีวันวันนี้ใครเหรอพี่กายครับพี่กาย
carry support มา
พี่กายซินนัสเตอร์
ก็แทบจะไม่แพ้อะไรเลยอยู่แล้ว
แต่ยังปล่อยตัวของราคาหลุดอยู่นะ
พี่โอ้โหพี่อ่านดับให้ชัวร์เลยอ่ะ
ไม่รู้ว่าทางฝั่งของทีวันไอเดี๋ยวจะ
ไม่ปล่อยไซรัสให้ไซรัสมาเอา ulti เมาใครอ่ะ
react กับตรงนี้ยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าการหยิบราคาเนี่ยยัง
ป่าแล้วก็น่าจะ save carry เอาไว้อาร์คชานครับ
ครับ
ตัวละครตัวนี้ไม่ค่อยได้หยิบออกมาบ่อยมากนัก
โอ้โห เด็กๆฟังนะ
skill การทำ damage ของเขาดี
ทีมขวาเล่นยากมากเลยอ่ะเอ็กโคนอติลุสอาร์คชานคิดทาบ skill มาดิมัน single target หมดเลยนะไม่มี skill ไหนเป็น skill หมู่เลย3ตัวเต็มๆในทีมอ่ะ ส่วน มีแค่ออนอ่ะวันดีแบกซีซีแบกอะไรไป
ดูว่าจะช่วยได้ไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายในการต้องวิ่งเข้าไปทำ
คิดว่าจะขาดไหมครับเกมนี้ต้องไปดู
damage กับฝั่งตรงข้ามนะครับ Last pick ซามิรา
มัน มีซามิล่าแบก damage อยู่อะไอทีมขวา
oh my god เป็นทีมที่หยิบตัวละคร ได้
ต้องดูว่าเขาจะออกมาเล่นยังไง
โคตร team fight เลยนะนี่คือแบบ
แบบไฟจ๋าๆ
ใช่ fight มาก ๆ เลยของพี่กิฟต์เนาะเล่นเป็นตัวคามิลนะครับ
คามิวนี่ชนะทางออนใช่ไหมครับใช่
ครับ
ก็ไม่ได้เอา
ใช่ใช่
ignite ไปต้องการของ
ครับ
3 ชิ้นซิลเวอร์ต้องการของ 3ชิ้น
ตอนแรกเห็นพี่เห็นซิลเวอร์อะ
คามิลต้องการของ 2.5 ชิ้น
รู้สึกว่าไม่ชอบแต่พอมาชอบก็ลืมไว้ว่ามันยังมีเรนาต้าอยู่
เพราะฉะนั้นทุกตัวละครในทีมพึ่งพาความ
คือถ้าเกิดมันมีเอ็กโคกับ อาร์คชานอะ ADC ตัวมันต้องเป็นตัวที่ตีระยะไกลๆหน่อยปะ
ละครไอโคจริงๆ late game ไม่ได้เก่งมาก
แข่ง ยังกำลังเข้าแมตช์อันนี้นักพากย์กำลัง
ก็ได้แต่ยืนอย่างเดียวหลังจากนั้นนะครับจริงๆสิ่งสำคัญของออนอีกอย่างหนึ่งส่วนมากที่ผมจะเห็นในช่วง
run ไปอยู่
meta ที่ผ่านมาซึ่งออนตอนนี้เอา meta ไปแล้ว
run ระหว่าง delay แข่งอะไรอย่างนี้ ดูถึงจบเลยไหมดูถึงจบเลยครับได้ข่าวว่าคู่สุดท้ายตึง
นะครับผม คือเขามักจะหยิบมาเมื่อเจอกับ comp ที่ฝั่งตรงข้าม late game เหมือนกันด้วย
ครับนะครับ
ไม่ชินไอคอนฝั่งลุงไนท์เลยอะ
การแข่งขันไปเดิมนะ
อืม
ทีมทีวันไป
มาได้แน่นอน
รอบแรกอาจจะยังติด
เอ็กโคตึงๆนี่ตบเป็นลูกใช่
เรียนติดอะไรกันอยู่จัดการ
อา
ใช่ใช่
เวลากันไม่ทัน
ผมว่า
ใช่
รอบสองเรามี
เงื่อนไขการชนะของ
ครับผม
แล้วก็รับสมัครกัน 3-7 ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าสมัครเข้ามาเข้า
ฝั่งขวาให้เอ็กโคไหลหรือไม่ตัว assassin ไหลๆเพราะว่า
top 4 แข่งเพลย์ออฟต่อการันตีเงิน
ซิลเวอร์ระยะตีมันค่อนข้างจะสั้นน่ะ
รวมแล้ว
ครับผม
คือผมว่าถ้าเกิดมันเป็นไคสะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะรอดจาก
เอาละตอนนี้เหมือน Jungle ครับ ฝั่งเล่นที่ดู เหมือนจุดบรรจบจะไม่เหมือนกันนะครับผม
ไออาร์คชานไอบังกับเอ็กโคได้ง่ายกว่า
ต้องรอดูว่าจะเล่น ทั้งสองฝั่งไหม
เอ็กโคโดยปกติต้องการ full clear นะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่ไม่ได้เก่งในการเทรดต้น
ซิลเวอร์น่าจะรอดยากต่อให้มี เรนาต้าก็เหอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไปที่ 3 นาที เพราะคุณจะต้องตี blue ตีกอมเสร็จแล้ววิ่งมา red มันใช้เวลา
นั่นนะ wave บนได้ไพรออยู่ ดูจาก map ปะ
ใช่ครับ
ก็จะเป็น timing ประมาณนี้นะครับ
ด้วยความที่เป็นออนกับคามิว
ส่วนใหญ่พอใคร fast gank ได้เพราะว่าทวิตเต็ดเอวามันโก
เอาละผมตอนนี้ด้านล่างครับมันเหมือนเป็นเลนทรงๆนะไม่ได้มีอะไรมากจริงๆค่อนข้างน่าสนใจอย่างหนึ่งคือพออย่างด้านล่างนี้เนี่ยต้องกดดันนี่ครับผมติด
ส่วนเอ็กโคเล่นข้างบน เดินไปเล่น top side อุ้ย
spell shield
reaction
draft ตัวละครที่แก้ทางมาด้วยล่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหลือครึ่งหลอดแบบนี้เสี่ยงเอ็กโคอยู่นะ
ถ้าเกิดว่าเขาแบนเอสเ l เนี่ยจริงๆมันมีความเป็นไปได้ในการหยิบตัวละครต้นเกมแบบนี้อยู่แล้ว
ถ้าเกิด trade บ่อยๆแบบนี้พี่ว่าเอ็กโคได้กลิ่นมา top อยู่นะ
และ พอเห็นว่าฝั่งตรงข้ามจะเป็นตัว engage เขาก็เอาตัว disengage มาทั้ง 2 ตัวเลย
แต่ด้วยความเป็นคาเมลด้วยแหละ
ครับ
คือเรต้าแกลสสามารถที่จะใช้ skill handshake ในการดึงศัตรูออกไปจาก
ถ้ายังไม่เสีย E ก็ไม่น่าตาย
position ได้
เดี๋ยวลงไหมโทนนี้ไม่ลงนะไม่ลง
2 คือ spell แต่ต้องทำให้การเดินนี้เกิด kill และเกิดประโยชน์ขึ้นมาข้างล่างกำลังจะมี gank เกิดขึ้น
<laughs> ผมรอหมูเต้ลงเดี๋ยวพากให้เอาไว้แชทลั่นๆ
แทนเดียวจังหวะนี้ครับผมโดนยศไลมาเซียเตอร์ยังมันจะตายไปแล้วจ่ายตัวของสกิลมาก่อนเพื่อยื้อตัวเองไว้แต่เหมือนจะไม่ไหวเป็น
อุ้ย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  อุ้ยสวยแฟดสวย
first ทันทีทางฝั่งของทีวันไปเดี่ยวครับผมแทนนี่แวะมาด้านล่างก่อนตรงนี้ทางฝั่งของโรตีสายไหมเอาแฟดมาเซเพื่อทางฝั่งของมาดาสแกสครับ
แทนนี่มา ถ้าแทนนี่ไม่แฟดไม่ได้ระยะไม่ถึง เชี่ยน
แล้วแฟดมาต่อทันทีส่วนคลิปมาพยายามจะยื้อตัวเองไว้ต่อแล้วแพตตี้ยิงฟรีเรียบร้อยกับคิวแรกกับตัวแรกครับผม
อติรุสทำดีสัตว์ แต่แทนนี่ทำดีกว่า
มีคนมาเพิ่ม
มีซ้อนด้านหลังครับยูฟ่าครับตอนนี้ลงมาด้านล่างแล้วมาดาสแกสครับพยายามจะคิวให้ได้อยู่แต่มันจะไม่ไหว
นี่แหละจังหวะไหลของเอ็กโคช็อตนี้ต้องเราแล้วนะได้แฟดซิเวียโคตรคุ้ม
เรียบร้อยเก็บคิวก่อนทางฝั่งยูฟ่าขอตีสักทีหนึ่งแฟดมาขอหนึ่งทีเก็บคิวไปได้ผมแทนนี่ขอหน่อยสักทีหนึ่งเถอะ
แทนนี่ไม่มีแฟดแล้วแต่ cooldown ไม่ทันเอ็กโคต้นเกม cooldown น่า
วิ่งถอยออกมาก่อนครับตรงนี้เหมือนจะบวกกันต่อไม่ตายแล้วถอยกันดีกว่าครับ แทนนี่เหมือน
ลำบากลำบาก
จะน้อยอยู่
จะยังไม่อยากจะถอยครับของงัดสักทีนึง
แทนนี่อย่าห้าวขอร้อง
แล้วของงัดอีกทีนึงเถอะโอ้ย
ไปครับสวย
แลกกันไปครับ
เอาไม่ลงพอ
เวียบน slow push ไปหาออนอีกแล้วเฮ้ยขอบคุณ sub เดือนแรกด้วยครับ
ฝั่งตรง ข้ามเล่นกับทุ่งหญ้าการโยน Sapling Toss การมุดเข้าไปด้วย Twisted Advance มันค่อนข้างจะน่ารำคาญครับ
ฮามิน
และทำให้เสีย
อืม
position ด้วยสำหรับแดงเจเมื่อสักครู่นี้นั้นบน trade กันต่อแต่เป็นการแซวๆกันไปเลยครับ
ครับผมยังฆ่าใครกันไม่ได้ครับผมเพราะบาบาทอสเนี่ยเลือกที่จะ
โอ้โห ออนมันดูไม่มีภาพสู้คามิวขนาดนี้เลยเนาะ
เหมือนจะกลับไป reset ก่อนแล้วครั้งหนึ่งนะเพื่อกลับมาเล่นใหม่ในการ
map แรกเนี่ยตัด map น้ำออกไปได้ละ
แล้วโมเดลสร้างอุ้ยเอ้าล่างได้
โอ้ย เหมือนเกิด ด้านล่างครับ
เอ็กโค
ไฟด้านล่างเกิดขึ้นนะครับเซนาเตอร์โดนเก็บโดยเอ็กโคไปกล้องไม่ได้จับไปแต่เราดูจาก
ได้คิวอย่างนั้นเหรอ กูว่าได้ตื่นเต้นอยู่นะ
kill feed นะครับเมื่อสักครู่นี้
อืม
ได้ไป2 kill แล้ว
โอ้ด้านบนมีเอสเทโทเวทัมครับผมจ่ายออกมาก่อนแล้วคอร์ดพอร์ตก็จะถึงจ่ายออกมาหรือไม่ครับเพื่อจะสวนต่อมาที
อุ้ย เอาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเป็นเล่นไป
คอร์ดพอร์ตเขาจ่ายออกมาทางตัวสู้ถอยมาก่อนแล้วแฟดรอดมาได้อยู่ฮะ
สวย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 โอเคโอเค
ฝืน trade ไปหน่อยนะ
จบจบกันไปได้แฟด
เพราะเมื่อกี้มา ขอไปตัวของออนนะครับเขาเป็น rune เขียวด้วยเลยทำให้ค่อนข้างอึดรวมถึง damage ของคามิลต้นเกมมันไม่ได้เยอะถ้าฝืนเล่นต่อไปโดยไม่
กูไม่น่าดูถูกไอ้แพ้นี่เลย
passive ลำบากหน่อย
โอ้
บอ
ขอเข้ามาแต่มีคนมา
โอ้
บอ
ตาม
แทนนี่ครับผมอ้อมมาด้านหลังจ่ายบาร์เบอร์เซนเป็นหนึ่งทีแล้วเรียบร้อยบันทอสน่าจะไม่ไหวแทนนี่เก็บคิวไป
โอ้เป็นการ bait ที่สวยงามครับ เพราะว่าฝั่งของบาบาทอสดูเหมือนจะหิวด้วยแหละ เห็นฝั่งตรงข้ามเลือด low วิ่งเข้ามา trade แบบนั้นนะครับ
คามิวจับเอ็กโคไม่ได้ด้วยใช่พี่ใช่
ดันไม่รู้เลยว่าแทนนี่อ้อมหลังมาแล้ว
ครับผมน่าจะต้องปล่อยแล้วเพราะว่าเห็น
ป่าไปโผล่บนเปิดมังกรกันเลยเป็นปกติ
jungle อยู่ด้านบนนะ น่าจะต้องได้แล้วแหละทางฝั่งของแดงเจฮะ
คงคุมไม่ได้ด้วยการที่เมาคายโผล่ด้วยรวมถึงเลนล่างโดนดัน
หวานหวานดูทรงและ
ครับ
เอ็กโคแคมป์นำ 2 แคมป์
นะจากความกดดันด้วยนอติลูสกับซามิรานั่นเองนะครับ
มีคิวด้วย
แพตตี้ยังไม่ได้ของอย่างคิวเวอร์ซึ่งเป็น core ใน
เมาไค 2 kill กับเอ็กโค 2 kill พี่
lane phase นะ
ครับ
ซิเวอร์เนี่ยเมื่อก่อนถ้าใครจำได้ก่อนเขาจะมีการปรับ
ให้ภาษีเอ็กโคมากกว่าเอางี้ดีกว่า มันน่าจะทำได้เยอะกว่า
เขาเป็นตัวละครต้นเกมมากๆบูมแรงเบรแรงมากๆ
ไม่ใช่น่าจะดิมันควรจะทำได้เยอะกว่าเมาไคปะ
ครับ
แต่พอเวลาผ่านไป
โอ้
อุ้ย
มันกลายเป็นว่าโอ้โหจ่ายแฟลตกันไปครับเมื่อกี้เพอร์ที่วายสวยมาก
เสีย E แล้วด้วยโอ้โอ เคโอเค
แต่พอเวลาผ่านไปมันกลายเป็นว่าซิเวอร์กลายเป็นตัว
พอแค่นี้ก่อน
late game และการเคลียร์ wave ช่วงแรกอ่ะมันยาก
การ poke ช่วงต้นเกมแต่
เกเวฟประมาณนี้ถ้าเกิดเขาไม่ทำจนเสียเกินไป
สิ่งที่เขาขาดหายไปคือตัวค้ำ นะเพราะฉะนั้นการ
ล่อให้เอ็กโคมาได้
trade เขาจะเสียเปรียบอยู่แล้วครับถ้าทางฝั่งของแดงเจนะผมคู่ล่าง all in เข้ามา
ฝั่งซ้ายไม่มีวอร์ดเลยด้วยก็คงจะดัน wave นี้แล้วก็ถอยไปแหละฝั่งซ้าย
เฟดล่างก็ฟาร์มกันต่อไปยาวๆฮะซามิรานี่ยังไม่ค่อยได้ kill เท่าไหร่นะต้องการอีกสักหน่อยนะคือช่วยปิด
ถ้าอยู่ลึกต่อโดนเอโคฟาด
damage ด้วย
Execution
อุ้ยมันเริ่มสวนกันได้แล้วเหรอออน
ช่วยได้เงิน ได้โจมตีจุดตาย เรื่อง stat โจมตีจุดตายนี่ตัวละครต้นเกมเดี๋ยวนี้ค่อนข้างนิยมออกกันเยอะแหละ
คือโอ้โห ถ้าเกิดภาพนี้ออนจะแพ้คามิวจนเอ้ยออนจะชนะคามิวจนกว่าคามิวจะได้ดีวายแหละคิดว่าเหมือนเดิม
ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจจะ ไม่ได้มองถึงตรงนั้นมากนะ อย่าง ไคซะ ก็ใช้นะตอนนี้
ดักเบลดเขามาจะออกของ AD กันเพราะของ AD มันถูกกว่าใน early เลย
อุ้ยออนเริ่มดุออนบอกนี่แหละเวลาของกู
ใช่ มาบวกตรงนี้หรือเปล่าครับบาบาทอสฮะเพราะว่าได้เลือดของทักรุค่อนข้างเยอะ
เตะกูไอ้นักโจจูกุด
เล่นลำบากอุ้ย
แล้ว อุ้ยช็อต hook shot ไม่โดนจังหวะนี้โอ้โหขอทีหนึ่งโดนยกลอยมาคอร์ฟอร์สก็ตามต่อออกมาแล้วตรงนี้
เฮ้ยตายนะเนี่ยไม่มีแฟด
ไม่มี
แฟดไม่มี
สวย ulti หลบสวยไม่มี damage ต่อแล้วออน
ไอ้เจ็บคนนี้จังหวะที่สวยเหลือเกินครับไม่มี skill ตามต่อบาบาทอสไม่มี mana แล้วทักลุสขอต่อสักทีหนึ่งโอ้แล้วแลกเลือดกันไปพอๆกันฮะ
เอ็กโคไหวละ
เกือบเหมือนกันครับจังหวะ trade เมื่อสักครู่นี้ต้องชมว่าทางใช้เลสดีแล้วเข้าไปคัด
เอาเลสเสร็จแล้ววิ่งมาเลยขอร้อง
โอ
ที่ไม่ชอบช็อตแบบ
hook shot ปิด kill ลง
้
นี้เลย
ไปได้ครับทางกู solo kill บาบาทอสที่เลนบนนะ
โอ้
ตั้งแต่การ outplay ด้วยเฮเซกอัลติเมทัมต่อเนื่องมาถึงจังหวะ hook shot ที่ cooldown ก็เป๊ะนะครับกด
โอเค
ทันทีที่ cooldown วน
ครับ
คามิวเลือดน้อยไม่มี teleport เปิดลิฟต์ถูก
ปิด kill ได้เลยครับแล้ว2 kill ด้านบนตรงนี้ที่ออนตายไปผมบอกเลยว่าส่งผลเยอะมากๆในเรื่องของเลเวลแล้วตรงนี้จะมี fight ต่อเนื่องหรือเปล่าลิเพอร์ดไม่ยอมจะปล่อย
พี่ว่า ตอนนี้เอ็กโคกับอาร์คชานบวกชนะเมาไคกับอาเซียนะ ต้องเอาลิฟต์ตัวนี้ให้ได้ ไม่งั้นการตายของออนจะไม่มีความหมาย
ตรงนี้ผมจ่าย Royal Convergence มาเพื่อจะเป็นจังหวะสักเล็กน้อยครับดึงเพื่อนมาทางฝั่ง มีไอไมโฟด็อกครับ
อาเซียตอนนี้สู้คู่นี้ไม่ได้
ดึงไว้อยู่ในจุดแกรบแต่ว่าจังหวะนี้ก็แล้วโอ้ยไม่ได้ว่าเก็บคิวแล้วชัดดาวไปก่อนทางฝั่งมี
ใช่ไหมไม่ใช่มันสู้ได้เฉย
ไมโฟด็อกครับพยายามจะไล่เพื่อนอยู่แต่ว่ามีคนค้ำ damage ไว้อยู่ตรงนี้ทางฝั่งของ G6 Rise ครับ auto attack ฟรีซอยสบายเลยรอชิงแซนก่อนหรือเปล่าดูเหมือนจะไม่กล้าบวกต่อเพราะ damage ทางฝั่งของ
เลยครับอาเซียไม่ใช่ตัวละครที่เก่งในการสู้ริฟ 8 นาที9นาทีอยู่แล้ว
ไม่มีมานา เพิ่งเห็น
การเสิร์ฟ kill ให้
เผื่อหลายคนอาจจะสงสัยว่า
อักชานหมุนไม่เป็นอ่ะพี่ไม่รู้ mechanic อักชานด้วยดิปัน
CS เท่ากี่ kill นะผมคือ 14 CS เท่ากับ1 kill โดยประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเขาตามอยู่เยอะพอสมควรนะครับทางฝั่งคู่ล่าง
คือ pantheon OTP อ่ะ ไอออนมัน trade เป็นอยู่นะ
แล้วตรงกลางเหมือนจะมีครั้งหนึ่งจีซิกไดโดนมาชิงแซนอยู่มาก่อนจังหวะนี้ครับแต่ว่าเหมือนจะโดน
อุ้ย
damage ค่อนข้างเยอะจ่ายแฟลชออกมาเพื่อจะหนีต่ออยู่จังหวะสักนิดนึง
ไม่มี ยี่
เฟดได้3 วิ
แฟลชมาเหมือนกันแล้วมี skill อยู่นิดนึงดูมันจะไม่ไหวฮะโอ้แล้วรอดมาได้ครับด้วย
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ultimate ของเขา
แน่นอนว่านี่คือภาพธรรมชาติของเอ็โคเลยครับถ้าเกิดว่าคุณมี
แคมป์นำไป 5แคมป์เอ็กโคกำลังไหล
passive มีอยู่ในตอนนี้ครับ
แล้วแทนนี่จังหวะดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
สำคัญอย่างเดียวครับผมตอนนี้ด้านบนนะ จะได้ไหมบาบาทอสเล่น safe มากเลยครับ
จังหวะต้องดัน wave นี้ให้เข้า
ไม่โผล่มาเลยแล้วแพนนี่มุด
สวัสดีครับ
vision มาของงัดสักทีนึงเถอะต่อเรื่องสักนิดนึงก็ยังดีครับทักรุดมาจ่าย
แล้ว
skill ส่วนงานเกินในจุดแกร็บมาต้องเสียพลังที่ทางฝั่งบาบาทอส
อุ้ยอย่าทำร้ายออนขอร้อง
แล้วเหมือนจะมีงานได้ต่อแต่ว่าติดคีย์เพราะผมเดินต่อไปไม่ได้ฮะ
ออนกลับนะ โดนไดนะ
เดินไม่ถึงนะเลยกดเฮเซกอัลติเมตัมไม่ได้เมื่อสักครู่นี้แต่ว่าได้แฟดมาน่าจะเพียงพอแล้ว set up ได้ได้ทันทีแต่ว่าข้างหลัง
แต่ไม่ไดนะเพราะว่าแทนนี่นึกว่าเอ็กโคกำลังจะมา ไหม
มีคนจะมาซ้อนเหมือนกันนั่นคือเอ็กโคครับปล่อยดีกว่าไปตีริเวอรัลต่อ
อักชานหายโอเคโอเค
มันจะทำให้สามารถ boost ตัวของเพจเทอร์เรตได้เร็วขึ้น
กูว่าได้ออนยังมี ulti อยู่คามิวอุ้ยเอ็กโคสวย
แล้วตรงนี้พาเรลคอร์เจนมาตัวทางฝั่งทักรูสโอเจ็บพอสมควรครับโดนกีไปก่อนคอร์ฟอร์ดก็อตโมงมาแทนนี่โดนเก็บก่อนคนแรกครับตรงนี้ต้องวิ่งถอยมาดูเหมือนจะต้องปล่อยลิเวอร์พูลตรงนี้แล้วล่ะ
อุ้ยเฮ้ยขอบคุณมากที่เมื่อกี้มันยังหม่งโดนกูนึกว่าออนจะแบบ
ใช่เล่นลำบากแล้วครับ
โอเค
เพราะว่า damage ไม่พอเลนกลางโดนดันด้วย แต่เหมือนจะไปเอากลางแทนนะ ในมุมตรงกลางนี้มี
กูเห็นอะไรเลนกลาง
trade กันโดนผลักเข้าไปด้วย Emperor Divine แล้วมาแทงต่อตรงนี้สไลด์เข้ามาด้วยชิปฟิกแสนแล้วปิด
อุ้ย
kill ไปจีซิกไรตรงนี้ได้อีกหนึ่ง kill ครับ
อักชานมันตายท่าไหนอะอยากเห็นมากเลยอะ
เหมือนเราได้อะไรกลับมาบ้างครับตรงกลางพารุคอเจนมาอีกครั้งหนึ่งครับผมจะเฟดได้มาหรือไม่แล้วเฟดได้มาขอทีหนึ่ง
ชัดเลยว่าเอ็กโคกำลังจะไหล
damage เอาพุทมาเหลือล้นเหลือเกิน อยู่ฟ้าผม
ภาพนี้
เกิดมากๆครับตอนนี้
เอ็กโคไหลเล่นยากทุกเลนอะ
เมื่อกี้นี้คือเพื่อนนะครับไม่ได้หันกลับมาช่วยด้วยเลือกจะไปโฟกัสกับการคุม object อย่างตัวเดรกแทนเป็นคลาวเดรกครับตรงนี้
ทำทรงแบกนะเอ็กโคคือถ้าเกิดเอ็กโคไหลอาเซีย ซิ เวีย เรนาต้า
ครับผม
ยังดีว่ารอดออกไปได้คือถ้าเมื่อกี้อาเซียตาย
ตายเบิร์ด
ตรงนี้
ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับทีมตายแต่พี่ชอบเชียร์
พยายามเล่นเพรเตอร์สามที่ยังไม่ได้ก็ช้าไปหน่อยแล้วเฟดได้เข้ามาในเรื่องพาราเรลคอนเวอร์เจนระเบิด
ทีมที่ดูไม่ใช่พระเอกอะ
โอ
damage ชาร์จฮีโร่อีกชาร์จแต่ว่าไม่ตายครับ
้ โอ้ไม่
รอดออกมาด้วยเลือดนิดเดียวชิฟฟิกแซนมุมสวยงามทีเดียว
เพียงพอผมทางฝั่งจีนซิกไรครับเหมือนจะต้องปล่อยตรงนี้หรือเปล่าแต่ทุเรศน่าจะยังไม่แตกครับถ้าไม่ทันต่อไปเรื่อยอย่างนี้ โอ้ยแล้วขู่ต่อยูฟ่าเสียเวลากลับบ้านครับจีซิกไรส์
ใช่ บนดูจาก wave บนออนน่าจะร้องไห้อยู่
มี teleport อยู่คิดว่าน่าจะกด TP ลงมาแล้ว Emperor Divine จะวนกลับมาด้วยนะครับ
น่าจะเสียสัก wave สอง wave แต่ไม่เป็นไรหรอก ก็ได้ดีวายแล้วออนสู้ไม่ได้
แต่มี TP อ้อมหลังไม่มีได้3 plate เต็มเสิร์ฟให้กับทางด้านของอาร์คชาร์ไป
ครับ
<laughs> จับแค่กด W ก็รอดแล้ว
ถือว่าโอเคเลยเอา TP ด้านหน้าแบบนี้จะเปิดแน่นอนยังไงแทนนี่ไม่มีแฟลชจะเข้าครับ
โอ้ต้อง Power Convergence ขู่ไว้ก่อนครับเพื่อที่จะเบรกจังหวะของจีซิกไรไว้ก่อน
อาร์คชานจังหวะแปลกๆเหมือนยังไม่แม่นอาร์คชานแต่ว่า
มีชิงแซงกับเลเวลดีวายครับ
ตรงเกมยังทรงๆอยู่
มังกรตัวนี้น่าจะมีเหลือแน่นอนนะครับ
ร่างก็ไม่ได้ขาดแต่ว่า
ครับ
ตัวของ Parallel Convergence เนี่ยยิงเสริมนิดนึงนะ
อยากให้ร่าง reset แล้วไปขอเปิดมังกรยัง
มันเป็น skill ที่ถ้าเราพูดตามเท็กซ์โกงมากเลยด้านบนครับ
<laughs> ออนโดนเฮีย
คามิว solo kill ใส่ออนไปอีกครั้งหนึ่งแล้วแล้ว top side เหมือนจะกลายเป็นปัญหาของแดงเจ
คือถ้าคามิวมีดีวายแล้วออนยังมีของแค่นี้อยู่อะ
ตรงนี้
โอ้
แม่งทำได้แค่ดมกลิ่น
ยแล้ว
creep อะ
ต้องเข้าใจว่าทางฝั่งของทักลุสเนี่ยเขาได้ item ชิ้นแรกมาด้วยเป็น core item ของเขาเลยนะตามเวลาเป๊ะๆครับผม13นาทีกว่าๆเป็นตัว Divine Sunderer นะไม่แปลกที่ทางฝั่งของบาบาทอสที่ยังไม่ได้ item ชิ้นแรกเลยเนี่ย ยังต้องยอมรับว่าต้องเสียเปรียบอีกนานแหละครับ
ดมกลิ่น creep เลยนะ
Divine Sunderer แล้วถ้าเขาต่อชิ้น 2 เป็นพวก item ประเภท Tiamat เนี่ย
ก็เข้าหามันไม่ได้จริงๆอะคามิวที่มีดีวายผมคิดว่า
มันจะยิ่งทำให้ speed ดันเขาเร็วขึ้นไปอีกนะมันมี
มันก็เตะยับอะ
choice หลายอย่างอยู่ครับตรงนี้คุณสามารถจะ
<laughs> ดีวายซินเดเรเหรอ
ไปเล่นเป็น item กันเวทก็ได้
ดีวายปากไม่ตรงกับใจอะไรอย่างงี้อย่าลั่นอย่าลั่นนะแชท
จะออก Death's Dance ก็ได้หรือจะออกพวก Tiamat item ก็ได้นะครับก็จะช่วย speed ดันเติมเข้าไปอีกหรือ Hullbreaker อยากแยกดันก็ไปเลย Hullbreaker
ออนแชมเปี้ยนด้วยกับสายมาโซ อย่างน้อยก็ยังมี ulti ที่เป็น CC ให้อยู่คิดไว้
ใช่ครับซึ่งตอนนี้ฮอเบเกอร์ก็ดูเหมาะเหมือนกันเพราะว่า
แต่พี่กิฟต์น่าจะเฟสแล้ว
ภาพรวมในทีมเนี่ย
มานั่งเฟสแข่งกับเอ็กโค
กลางกับล่างอ่ะยังดูทรงๆอยู่ถ้าไปแยกดันเนี่ยทำให้ทางฝั่งของแดงเจต้องไป split push ด้านบนหรือว่าแบ่งคนไปด้านบนบ้างเพื่อจะเบรกเขาอยู่ครับ
อุ้ยแต่ ขวา
ดึงไม่โดน
แล้วเซเตอร์โดนมาตรงนี้โดนเดฟชาร์จมาไม่สวยงามเหลือเกินไปว่าโคเจนมาน่าจะล็อก2แต่ว่ามีเนเจอร์แกเบรกไว้อยู่แล้ว
ยัง ADD ยังไม่ได้ซีเรส reset ของนะ
โอ้
โอ้สวยงามเหลือเกินซิเตอร์ครับตัวถึงสี่คนด้วยกันจากอันหลังใจอินฟโนทิกเกอร์มาดูเหมือนจะไม่เพียงพอคอนบอลก็จะถึง3 คนด้วยกันตอนนี้ดูเหมือนจะไม่ดีเท่าไหร่ทางฝั่งของทีวันไปเดี๋ยวทิ้งเดียวไปไหวแล้วเรียบร้อยเสียทันทีผมถึง3คนด้วยกันแล้วมังกรตัวนี้น่าจะต้องปล่อยด้วยเช่นกันนะทางฝั่งของแดงเจน่าได้ไป
โอ้ย อุ้ย ออน ทำดีมาก ทากุสมาช้าไปทากุสยังไม่ได้ reset ได้มังกรฟรี
ฝั่งที่วันไปเดี๋ยวจ่าย skill สวยแล้วนะครับแต่ด้วยจำนวนคนที่มันต่างเกินไปเป็นการ fight 3 ต่อ 5 จาก teleport ของออน
ทาคุสน่าจะเสียจังหวะตรงที่ตีป้อมเสร็จแล้วเคลียร์อีก
ทำให้เรื่องของจำนวนคนมันกลบในเรื่อง skill ที่สวยงามของเซนาเตอร์เมื่อสักครู่นี้นะครับชิฟฟิกแซนออกไปได้แต่ว่ามีโหนเข้ามาอีกหนึ่งที
wave หนึ่งต่อ ไม่แปลกที่คนดูเราเยอะเลยจริงๆนั่งดูเพลินจัดได้ขอบคุณพี่มูลขอบคุณครับขอบคุณ positive feedback จากทุกคนด้วย
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเมื่อกี้โหน ติด เลยต้องปล่อยไปถ้าโหนได้นี่ก็อาจจะไม่รอดเหมือนกันนะครับหรือไม่ก็ต้องเสียแฟลชเสียเอเวอร์ดีวายได้มังกรไปแล้ว
ครับ
พี่กิฟต์ลุงไนท์มาไม่ทัน
2 ตัวเลย
แล้วมัน
รวมถึง map
ถึงจะพอ team fight ไหวครับตรงนี้ต้องลองนิดนึงแล้วบาบาทอสเหมือนจะโดนอีกครั้งนึงโดนย้ำแผลผมบาบาทอสพยายามจะยื้อให้ได้มากที่สุดครับแล้วจ่ายถึงทูแทนทันที
แต่ก็ เนี่ยชัยชนะของทีมลุงไนท์อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้เลนข้าง ไม่เอ็กโคอย่าทำแบกนักน้อง
อยู่ฟ้าแฟมาคอเจนต้องถอยออกมาก่อนทางฝั่งของทักลูส
ที่พูดเล่นเอ๊ะ
พยายามจะหาเพื่อนมาซ้อนแทนนี่วิ่งมาบอกเลยเพื่อนจ๋าขอโอบซบไหลกันหน่อยนิดนึงแล้วอยู่ฟ้าแล้วจะมีขึ้นไปดูมันจะเจ็บหรือเปล่าแล้วแทนนี่ดูเหมือนจะไม่
มีเอ็ก ไม่มี ulti ด้วย shutdown ปะ อุ้ยสวยแพ้
อ้าว
ไหวครับผมใช้เพื่อนไม่ได้ฮะ
อุ้ยแมว
ต้องจ่ายโคโรเบรกมาเพื่อยื้อ damage ต่อไว้แทนนี่แฟตมาต่อ
แทนนี่ยังไงแทนนี่ ต่อยโอเคไม่
เกมมาปะทอให้ได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็เป็น1-1
กดโคโนเบรก warp มาทำ damage ใส่เต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าแทนนี่เขาก็อึดเหมือนกันจากการเป็นตัวละครอย่างเมาไค
เอ๊ะทำไมรู้สึกเหมือน kill ทั้งหมดไปรวมอยู่ที่แทนนี่เลยวะ กด tab
ฝั่งของทาครูสอาจจะตั้งใจ trade แหละ เพราะว่าแทนนี่อยู่ใกล้
นั่งดูหมูเตียดูแข่ง
ครับ
แต่คนที่มาซ้อนก่อนคือเอ็กโคครับ
เพลินมาก พี่ชายแบก
และ damage ของเอ็กโคที่ลงไปกับทาครูสคือเยอะมากๆ เล่นเป็นตัวของ
อืม
MVP แทนนี่
Dark Harvest ด้วย damage มันยิ่งเติมเข้ามาอีก
ครับ
แทนนี่ไม่ได้ล้าแทนนี่อยากจะปล่อย kill ให้เพื่อนอยู่แต่แทนนี่ทำไม่ได้จังหวะมันไม่ให้
ก็เลยทำให้เสียชีวิตไปก่อนที่จะ แทนนี่จะมาถึง จริงๆมาถึงทัน
อืม
แต่เลือดน้อยเกินไปที่จะเล่นต่อ
ใช่
ครับรวมถึงจ่ายเทคกับเทตัมไปแล้วด้วยไม่สามารถผลักได้ ultimate ของเอ็กโคก็ขึ้นพอดี
อุ้ยแล้วป่าไหลแคมป์ป่า แคมป์ป่าตามเป็น10แล้วตอนนี้
ใช่ครับ เลยเป็นจังหวะที่
คุ้มได้ item ที่สำคัญมากๆอย่าง
ถ้าลุงไนท์เกิดผมว่า poke รัวๆ
Kraken Slayer มาแล้วจะ boost damage ของตัวเองได้มากเลยแต่ก็ต้องการ
ทีมขวาเขาทำได้ดีด้วยแหละ
3 ชิ้นอยู่ดีนะ
ช่วงต้นเกมอ่ะ
ครับ
รวมถึง
อุ้ย
โอ้
ฝั่งตรงข้ามก็ได้เยอะแล้วเหมือนกันตรงนี้มีการเปิดไฟเข้ามาซินาเตอร์เหมือนจะเป็นเหยื่ออารมณ์อยู่
แล้วพี่กายเดินหลุด ทำไมพี่กายอยู่ position นี้คนเดียวอ่ะ
คอร์ฟอสก็
พอเดอะฟอร์สกอตพร้อมกับพิริชาร์จเข้าไปเต็มหน้าเรียบร้อยเลยครับปิด
โอ้ เอา เอา
เขาไม่เรียกเพื่อนมาคุม vision
คิวไปก่อนแล้ว teleport กลับมากลางวงด้านหลังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เอาตรงนี้เหมือนจะมีทางรุสเข้าไปตามต่อด้านหลังครับส่วนงานเกินเลี้ยวมาดีขึ้นด้านหลังได้ครับจ่ายเดฟชาร์จมาเพื่อ save เพื่อนไว้ฟิโลดีวายเหมือนจะ save ตัวเองไม่ไหวครับทางฝั่งของจีซิกไรตายไปก่อนคนแรกโดน damage ไม่ฟรีเหลือแค่ตัวแทงแค่นี้คนเดียว
โอเค พี่กิฟยังไงทำอะไรได้ไหม ไม่นะแทนนี่ คนที่เกิดที่สุดในทีม
น่าจะไม่รอดนะผมไม่มีแฟลชไม่มีสเปลตัวรอดแล้วไป shutdown แล้วทางฝั่งของแพตตี้
แต่มันคือเมาใครเอ้ยพี่แพท
ไล่สองเปล่า
ครับแต่ฟิโลทิกเกอร์ตรงนี้มาได้2ตัวด้วยกันแต่ดูเหมือนจะเสียเยอะเกินไปเสียถึง4ด้วยกัน
โอเค ไหล
ฝั่งของทีเดียวไปหวันทีวันไปเดี่ยวนะครับ
แบบนี้เรียกไหล
มาช้าไปแล้วด้วยซึ่งเป็นป้อมยุทธศาสตร์สำคัญของ map ซัมเมอร์ริฟครับ
ได้อยู่เงินห่างไม่มาก
ครับผมต้องเข้าใจก่อนว่าทางฝั่งของเทเลตรงกลางเนี่ยเป็นเหมือนกับ
มันเอางี้ดีกว่าเงินไปกองอยู่กับตัวไหนอะ
ซึ่งสังเกตทางฝั่งแดงเจเนี่ยพยายามจะ call fight อย่างน้อย3คนตลอดเลยนะ
เงินอยู่ top ถูกอันนี้เงินน่าจะอยู่ที่พี่กิฟต์แต่ด้วยความที่คามิวมันเตะได้ทีละตัวมัน auto attack ได้ทีละตัวก็คง
ไม่น้อยกว่าไปกว่านั้นเลยครับ บวกกับเขามีการโซนพื้นที่ก่อนที่จะเข้าไป fight ด้วย นี่คือสิ่งสำคัญของแดงเจที่เขาทำไว้ก่อนหน้านี้ครับ
แต่เกมนี้ kill เกิดขึ้นเยอะมากนะ
ต้องเลือกสักตัวหนึ่ง
เราคิดว่าจะเป็นเกมนิ่งกว่านี้จากคอม
อ๋อ
อุ้ยลุงไนท์ถ้าได้ kill นี้
นะครับผมแต่ตรงนี้พยายามจะรีวายเข้ามาแล้วไปต่อเปิด ulti ปั่น
อ๋อ
อุ้ย
เข้าไปแต่ว่าโดนดาบแทงมัน
เอา
550 เข้าเป๋าตังอาเซีย
คมกว่าครับ กระบอกปืนมันสู้หอกอันนี้ไม่ได้
มีภาพ
โอ้ คิดว่าของจริงครับผมตรงนี้เหมือน damage ยังขาดทางฝั่งของโรตีสายไหมนะครับ ขาดอีกนิดเดียวก็จะสามารถปิดตัวของจีซิกได้แล้ว
เดี๋ยวโรตีสายไหมคือใครก่อน
ดังนั้นเนี่ย
<laughs> ชื่อทอมิล่ากูก็ว่าอยู่นึกว่าชื่อทีม
เลย ถือว่าพลาดไปโดน shutdown ไปเนาะ
ใช่ shutdown ไปเสิร์ฟกับใครไม่เสิร์ฟอาเซียครับและอาเซียนี่คือตัวละครที่
ขอบคุณนักพากย์ที่เตือนสติกูมีคนชื่อโรตีสายไหมในแมตช์นี้ด้วย
แบกเกมได้
ขึ้นชื่อเรื่องการแบกอยู่แล้วนะครับมันได้ทั้ง wave clear แล้วก็การทำ damage ใน team fight เลย
ครับ
เนี่ยจริงๆผมว่าทีมของ T1 ไปเดี๋ยวเผลอๆอะ
ค่าเข้าอาเซีย
เลนกลางคือ core มากกว่า
ทั้งที่ เวลตาม 3เวล
carry อีกนะ
อยากกระทบไหล่คนดัง
ตั้งแต่วันเมื่อวานแล้วที่เขาแข่ง
มีเหตุผลเดียวเท่านั้นน่ะ
แต่วันแรกเลย
ใช่เขาทำ damage เยอะมากเลยครับอาเซีย
ครับผม โอ้ยตรงนี้ครับผม
และมาเปิด team fight ก็เป็นมังกรเคมเทคซึ่งT1ไปเดี๋ยวพลาดไม่ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวจะแกร็บตรงนี้มาผมพยายามจะลงด้านหลังอยู่สวยงามเหลือเกินนะตรงนี้ทางฝั่งของมาดากัสการ์ผมสวยงามเหลือเกินแล้วอาร์ตี้สวยงามเหลือเกินตัวถึงห้าตัวด้วยกันแล้วทักรุดพยายามต้องล้วงด้านหลังอยู่แพตตี้ได้เป็นยังฟรีเหลือเกินเสียเตอร์เก็บคิวไปได้ครับผมจีซีเก็บคิวได้เหมือนกัน
อุ้ย เอ็กโค บุกเข้าไปได้ไหมเอ็กโคโดนยื้อไว้นานมากไม่ได้ลง skill ไม่ได้จ่าย skill อะไรเลย
เรียบร้อย
แล้วไฟพลิกทันทีครับผมเรียกว่าเป็นจังหวะศูนย์เก้าของทางฝั่งของทีวันไปเดี่ยวไฟเดียวจะพลิกเกมทันทีโรตีสมัยจะขายอยู่แล้วใจโรทิกเกอร์มาเพื่อจังหวะไว้ต่อแล้วโอ้
อุ้ยเฮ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 ้ยโอเคไม่ไม่มี
โอ้ชุบชีวิตกลับ
ไม่ได้เอาชุบชีวิต
ปาฏิหาริย์
มา
กลับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วยังรอดได้อยู่อยู่ฟ้าโดนไล่ต่อทักรู้ถอยมาแต่ตรงนี้มันจะโดนเทเลโกแล้วเรียบร้อยแรกแต่แค่หนึ่งฮะ
อุ้ยพี่กิฟ พี่กิฟ
เหมือนจะหิวไปหน่อยนะ hook shot กะว่าจะไปฆ่าเขาให้หมดทีมมัน ace ครับแต่ว่าไม่จำเป็นจริงๆก็ได้มังกรไปแล้ว fight สวยอีกครั้งหนึ่งขอหลังซินาสเตอร์กับฮอสไฮเทคโอเวอร์เขาที่จำนวนถึง
ตรงนี้หิว
4 ตัว และทำให้ team fight นี้ของทีวันไปเดี่ยวคือแค่ยืนและคลิกขวาก็ชนะแล้วครับ
พี่กายแบกดีกว่าใช่
โอ้ทุกอย่างมันชงให้กับทางฝั่งทีมไปเดี่ยวมาก
ลืมไอช็อตที่เขาหลุด position ไปแล้วไปจำไอช็อตที่ ulti
รวมถึงที่แคบๆด้วย สิ่งสำคัญคือแดงเจเขาไปกองกันอยู่ตรงนั้นครบทุกคนเลย position มันเหมาะกับ
แม่น้ำตรงเนี้ย ไอ แม่น้ำนรกเนี่ย
ultimate ของเขามากๆเนเจอร์แกร็บเป็นอีก ultimate หนึ่งที่เป็นเหมือน
เนี่ย ที่เล่นเลยนะต้า
MVP ด้วยซ้ำไปที่เขาบีบพื้นที่ให้
ใช่
ทางฝั่งของแดงเจต้องอยู่ในเลนนั้นเลนเดียวเลยตรงทางเข้า
เอ็กโคไม่ได้จ่าย skill เพราะติด Nature Grab ติดเลนาต้า
blue
combo 2 ultimate นี้คือ
ติดทุกอย่างอะ
combo ที่น่าเกลียดครับพูด
skill ที่แรงๆของเอ็ก
ครับ
ตามตรงว่าพื้นที่มันกว้าง
โคไม่ได้ใช้เลย fight เมื่อกี้เอ็กโคสรุปคือแม่
มาก
ตั้งแต่ ultimate ของเมาไคแล้ว
งไม่ได้เล่น ของเยอะๆของมันนะ
ครับ
และพอบีบให้ใหญ่สำเร็จนะครับ
ครับ
ส่วนฝั่งของแดงเจต้องพยุงตัวเองต่อไปอีกหน่อยนึง
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เอา
ชอบนักพากย์ไทยอะ
พีอีกรอบนึงแต่ว่ามาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วย hook shot เข้ามาก่อนแล้วล็อกด้วยเฮเทคอัลเทเนเตอร์เปิด
มีความสามารถในการเรียกว่าอะไรอะ ด้นสดได้เก่ง
โอ้
ออเดอร์ฮันมาไล่ล่าไปหนึ่งที
อุ้ยเจ็บ
แล้ว pick off ตัวของมีแอนด์ไมโฟดอกส์ครับ
ตา ย
ออกจากเกมนี้ไปโอกาสในการเปิดบารอนมาถึงแล้ว
บอกแล้วผมว่าหลังจากนี้ทางฝั่งของแดงเจครับจะ fight โดยไม่มี mid lane นะผม fight 4 ต่อให้อย่างแน่นอนหลังจากนี้ทางฝั่งของแดงเจต้องเปิด fight ดีๆโดยไม่พลาดแม้แต่คนเดียวฮะ
เสียบาลอน โดนอาชานโดนจับ
ทางฝั่งยูฟ้าผมพยายามโซนพื้นที่อยู่แต่ว่าวอร์ดไม่มีทางฝั่งของแดงเจตอนนี้ผมพยายามจะใช้ฟาไซเพื่อเปิดพื้นที่อยู่ทางฝั่งของทีวันไฟเดียวตำแหน่งดีมากแล้วคอนเดอร์ฟอร์สก็ยกลอยถึง3ตัว
ติดแชทโทษทีหมูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ตัดสาม
เลยกันแล้วแบบนี้ไม่รู้ว่าดูจะไปช่วยอะไรสักอย่างนึงเลยแต่แทนนี้ดูจะไม่ไหวครับทางคุณแพน
อุ้ย
damage ได้มากที่สุดอยู่กดสวัสดิ์แล้วอะไรแล้วดูเหมือนจะไม่ไหวและเป็น
นี่เกิดอะไรขึ้นกูลืมโฟกัสขอโทษ
triple kill ของทางฝั่งของทีมแดงเจแล้วเป็นเอทันทีแล้วปล่อยไปเราเชียร์เราชอตรงนี้ให้ทางฝั่งของแดงเจทันทีครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ใครเข้าทำไม่ได้หน้าตาแบบนี้มาได้วะเนี่ยออนเหรอ แล้วได้บาลอนพลิกกันไปพลิกกันมา
เป็นการ steal ครับแล้วเป็น team fight หลุมปรับสมดุลที่ชัดเจนมากๆที่ว่าไปเดี๋ยวยืนกองกันหน้าหลุม
ออน ulti สามตัว
แล้วก็โดน ultimate ของแดงเจเข้าไปเต็มๆทุกตัวเลยครับ
โอเคโอเคโอเค ออนยกสาม
3 stun จาก Parallel Convergence นี้มา steal blue buff ไปนะ
ครับผม
แย่ง
โดนหลุมปรับสมดุลเหมือนกัน
ลุงไม้ด้วยนะครับผมเมื่อกี้นี้พี่กายนะฮะ
ซีเนสเตอร์ครับผมแล้วตรงนี้เปิดพาราโคเจนมาแทนนี่ครับผมไปสติฟอร์แต่พอไปก็จริงครับแต่ดูเหมือนจะไม่ช่วยอะไรสักเท่าไหร่ฮะ
เมาไคต้องเล่นใจเย็นนิดนึงนะ
เบาดีเนาะ
เพราะว่าบิวออกมาเป็นกึ่งเวทนะครับ ตัวของเขาไม่ได้อึดขนาดนั้นเอโคอยู่ใต้ป้อมคนเดียวป้อมกำลังจะ
เดี๋ยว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  position เอโค
เอ
พัง
position เอโค
าแล้วเหมือนจะลึกไปหรือเปล่าทางฝั่งของยูฟ่าครับผมเกิดก็จริงครับต้องจ่ายคนตัวเบรกเพื่อนอีกทันทีแฟลชออกมาพอเฟดได้แล้วยังรอดได้
โอ้โห
วู้
เปิดทันทีจะแฟลชต่อแต่ดูจะไม่คุ้มเท่าไหร่ครับเพื่อนก็ถอย
เอาแฟดด้วย
แทนนี่แฟด
กันหมดแล้วทางฝั่งของแดงเจ
เชียอะไรวะเนี่ย
ความผิวนี้ท่านได้
เพราะถ้ายื้อไปนานกว่านี้
เอโค
เอโคต้องเอาตัวเองไปหาที่เล่นถูกๆอะ
ตอนนี้สังเกตเวลา 25 ทีแล้วจะเข้าสู่ช่วง
ใน fight มังกร มังกรตัวหน้าคิดว่า
เกือบ late แล้วนิดนึงนะผมเนื่องด้วยว่า patch นี้มันออกแบบมาเพื่อ
เอาตัวไปหลบไม่ให้คนอื่นรู้ vision แล้วก็เนี่ย Parallel Convergence
ต้นเกมเกมมันค่อนข้างเร็วนิดนึง
ใช่มันจะไม่เชิง
มาจากสักที่หนึ่งเคลียร์ vision เรียกเพื่อนมาคุมหน่อย
40 นาที late game ไม่เหมือนสมัยก่อนละ
ใช่ประมาณ 30 กว่า
หา position ดีๆให้ตัวเองเล่นพี่ว่ามีภาพ
ปัจจุบัน 30 บวกก็จะเป็น late game ถ้า Elder เกิดเมื่อไหร่ก็นั่นแหละครับ
ใช่
จริงๆ เราสามารถที่จะ
assume ได้เลย
assume ได้เลยว่าเป็น late game ไปแล้วนะครับ
ครับ
ปามิล่าสามชิ้นและเชี่ย
เพราะว่าการ trade กันในช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ปิดเกมได้ทันที
นรก
ตรงนี้แทนนี่ครับมาคุมด้วย
อันนี้นรกแตก
Sapling Toss อยู่นะ แต่เขาไม่ได้เกิดมาก เพราะฉะนั้นเขาเลยไม่ได้ออก item อย่าง Shadow Flame ออกมาช่วยทำ damage ให้กับทีมตรงนี้ดึงเข้าไปก่อนหนึ่งทีครับด้วย
โอ้โห
Dredge Line
เด็ดไลน์สนามเกินแล้วมังกร
และ เปิด Object
อุ้ยรีบเปิดรีบเปิด
ครับผมมันจะเปิดต่อตรงนี้ผมจะเดี๋ยวจะแกร็บมาถ้าฝั่งทักรูสพยายามจะหามุมอยู่แล้วยกก้อนสวยงามเหลือเกินแล้วโอ้สามหนึ่งสองตัวด้วยกันนะแผง
มังกร อุ้ยตันสอง
อีก
หลังพยายามได้
เอา
แล้ว
เลยอีกแล้วครับผมแต่คนละคนก็ไม่ทันได้ฟังอะไรเลยแต่โอ้คนตัวเบรกลบสองตัวด้วยกันนะด้านหลังไปตายไปหมดแล้วจ่ายอินฟอร์ทิกเกอร์มาแผงหน้าเราด้วยเช่นกันแล้วดูเหมือนจะไม่ไหวทางฝั่งของทีวันไปเดี่ยว
แล้วออนหม่งไม่ได้ แต่ไม่เป็นไร ulti เอโค damage warp ขึ้นมาล้นมากอะ
ทีเดียวไปหวานแล้วเรียบร้อยแทนที่คนสุดท้ายเป็น
อุ้ยไหล
ace อีกครั้งหนึ่งของแดงเจที่ทำได้ แล้วน่าจะจบเกมหรือเปล่าครับตรงนี้
ไม่มี object อย่างวรชนะครับกดสอนย่าเข้าไปหนึ่งทีด้วยเมื่อกี้นี้สำหรับฝั่งเอ็กโค30
แล้วทำไมแป๊บนึงนะแบบที่โอเค
วินาทีที่ทีมของทีวันไปเดี่ยวไม่อยู่กันครบทั้งทีมนะครับ teamfight เหมือนเดิมเลยคือเซนเตอร์จ่าย
คุณหมูเชียร์ทีมไหนผมเชียร์ทีมขวาดิ
ultimate สวยมากๆ
มันแอบตึงอยู่นะ
แต่ว่า damage ไม่เพียงพอจังหวะการผลักเอ็มเพอร์ดีวายมันทำให้ศัตรูออกนอกระยะโจมตีของแพตตี้ไป
เอโคตัวนี้แรงไรอ่ะ
และโดนสวนกลับมาด้วยโคโนเบกสังหารตัว carry support แบบทันทีทำให้
มีใคร ขอ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอข่าววงในหน่อยดิเอ็กโคตัวนี้แรงอะไรอ่ะ
damage ขาดแล้วก็จบ fight ลงไปโดยเป็นแดงเจที่เก็บ ace ไปได้นะครับ ตอนนี้ inhibitor ตรงกลางน่าจะโห
อันนี้เกมเดียวใช่ไหมเกมเดียวเกมเดียว
โอ้
แน่นอนแล้วแต่คงจะไปถึงจบเกมไม่ได้ เพราะว่าไม่มีbuff Baron นั่นเองครับ
M1 ฮะ
ครับผมไม่กล้าฝืนต่อเพราะว่าฝืนต่อมีโอกาสที่จะแพ้
อุ้ย แม่งเล่นเวอร์มากเลยดิ
fight ได้เพราะอยู่ในบ้านเขานั่นเองแต่งานนี้หลังจากนี้ครับผมอาจจะมีการ reset อีกครั้งหนึ่ง
มันทำเยอะดิอ่ะมันทำเยอะดิ
แยกกันไปเรื่อยๆรอ objective แล้วค่อย fight ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีของแดงเจครับเพราะว่าเขามองเขาออกแบบเพื่อ team fight อยู่แล้ว
teamfight ใหญ่และ damage ตอนนี้ที่ตอนแรกผมบอกว่ามีโอกาสที่จะขาดไม่ขาดแล้วครับ เพราะว่าหนึ่งคือโคเกิดมากครับเอ็กโคที่มี
ไม่ขาดเพราะว่าขวาไหลมาก
item มากเพียงพอจะเล่นได้ด้วยตัวเองไม่จำเป็นต้องใช้เพื่อนในการเติม
เรียกได้ว่าทุกตัวล้วนมีตังค์อ่ะ
damage ที่ขาดนะครับ รวมถึงมี Masterwork item ซึ่งจะมาเติมเต็มตรงนี้ให้อีก
อืม
11 2 10 นี่คือเอ็กโคที่เกิดแบบ
แล้วทำไมสกอร์อาร์คชานเป็น
อย่างไม่ควรจะเป็น
ครับผม
2-41วะนะ
รวมถึงซามิราเองก็ไม่ได้มีของน้อยๆเลย Infinity Edge ออกมาแล้วมี Immortal Shield และ
ถ้าเกิดลุงไนท์ เกิดทันอ่ะเขาจะ
Last Whisper
diff mid อีกฝั่งอาจจะเป็น damage ที่ฝั่งซ้ายจะแบกได้ก็ได้
item เจาะเกราะมาแล้วเพราะฉะนั้นแท้งอย่างเมาไคไม่ใช่ตัวละครที่เขาต้องกลัวอีกต่อไป
ครับ
การมี Shieldbow ก็ช่วยทำให้ต่อจังหวะ
เช็คใน OPGG M1
2 ได้ด้วยรวมถึงผมเชื่อว่าเขายังไม่ได้กด Stopwatch ถ้า trade กับฝั่งของ T1 ไปเดี่ยวได้ชิวๆเลยครับ object หน้า
แชมป์ทีมซ้ายทีมซ้ายพร้อมพลิกเสมอถ้ามีของที่พออ่ะ
อาจจะเป็นตัวตัดสินและปิดเกมก็ได้แล้ว
แต่อันนี้เอ็กโคแม่งไปชิ้นที่6แล้วจะเอาสมุดจดชื่อมาจดคนแล้วไง
ครับผม น่าจะประมาณไม่ถึง3 นาทีครับน่าจะเห็นผลกันแล้วหลังจากนี้ทางฝั่งของทีวันไปเดี่ยว สิ่งที่ต้องทำได้ตอนนี้มีเพียงแค่
โอเคโอเค
โซน vision ที่
อุ้ย
objective ที่เราอยากจะโซน อย่างเช่นถ้าไป
โอเคโอเค
Baron ไป Baron เลยเพราะว่าปริมาณวอร์ดที่จะโซนได้อย่างเต็มที่เนี่ย
พี่กายนี่เดินคุม vision แบบกล้าดีว่ะ แต่ยังดีที่ตอนเขาเดินไปหาแทนนี่เนาะก็สมควรแล้วที่เดินได้
มันเต็มที่ได้แค่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งอยู่แล้ว นะครับดังนั้นเนี่ย
แล้ว
ถ้าเลือก Baron ต้องอยู่กับ Baron แล้วโฟกัสที่ตรงกลางกับด้านบน
ไอ้เหี้ยทำไมอยู่ๆแทนนี่เดินมาตีอันเนี้ย
ด้านบนเจอตำแหน่งมามีการโดนล้อม
เอา
แทนนี่โอเครอดอยู่
มาหนึ่งทีเมาไคตีบาสโคด้วย power ของเชงเชงแปดครับ
ไอ้เหี้ยเข้าไปแบบงงๆแล้วก็รอดมาแบบงงๆ
รอดออกไปได้นะ
เกือบฮะ จากรู้ตอนนี้มาสวิตพุทด้านล่างนะ ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีแล้วแหละเพราะว่าเขาใน team fight อ่ะถ้าไม่ได้
อยู่ๆเดิน
flank มาจากด้านหลังนะครับผมจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับสำหรับตรงทักรุส
ไปต่อยไอ้หวานนั้นคนเดียวแล้วก็เดินออกมาคนเดียว
เขาออกมาเป็นเลเวนอสไฮดราด้วยครับ
ไม่สนแทนนี่บอกไม่สน
มันไม่เสริมความอึด การวิ่งไปอยู่ใน teamfight ด้วย item 2 ชิ้นที่ไม่เสริมความอึดเลย ค่อนข้างจะหายไว
ครับ
คือเราเห็นใน2 teamfight ล่าสุดแล้วล่ะว่าทักรู้แทบจะทำอะไรไม่ได้ใน teamfight
damage ไม่ออก
damage ไม่ออกไม่ทันด้วย
ใช่ใช่ใช่
Precision Protocol มันต้องการ mechanic แบบกด 2 ครั้งแล้วนี้เข้ามาอยากจะล้วงกดตัวของโครโนเบกหนีออกไปได้แลกกับสัญญา
ครับ
เอ็กโคตอนนี้เล่นฟรีจัด
ของกลาสครับ แต่มีคนมาซ้อนจากนั้นซ้ายมีวอร์ดเช็คอยู่เทเตอร์มาถ้ากด
เอา
handshake โดนมีเหลืองแน่นอนแล้วแปดเข้ามา handshake โดนทันทีแต่ว่าแพ
เขาตบพี่กาย combo เดียวตายปะ
เอ้า
ตตี้เหมือนจะไม่ตามเท่าไหร่เปิดไปครับ
อ๋อไม่
มีพี
คอนเวอร์เจนเข้ามาถึงทีมีทีพีจังหวะทางขวา
ครึ่งหลอด
โอ้ไม่ดี
และปิดซินาเตอร์ลงไปมีเบลเอาเข้ามาได้คือยื้อเวลาอันติไม่ได้จ่ายและเรียบร้อยเลยครับแบบนี้
อุ้ย ฮะ ตอมิล่าปัด ulti ไอ้นั่นได้ด้วย
เสีย support ไปบารอนครับมีโอกาสโดนปิด
กูเพิ่งรู้
เอาด้านล่าง
ด้านล่างบาทอกกำลังเทคกับแท็กลูสอยู่
แล้วดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วทางฝั่งของบาบาทอสตรงนี้ของงัดทีนึงเหอะงัดเตะขาไปหนึ่งทีบาบาทอสดูเหมือนจะไม่รอดหรือเปล่า
เนี่ยไหวแค่เลนตา
มี
ฮะแล้วมีไว้
กูสอะ
ไฟด้วยด้านบนตรงกลางเล่นต่อครับแพตตี้กำลังจะโดนดึงมาแล้วก็ติดขอบกำแพงไป
ตรงนี้ด้านบนตรงนี้
ปัดได้หมด
แลกชีวิตแทนนี่2-1เป็นฝั่งของแดนเจที่ยังมีจำนวนคนเพราะว่าเขามี
โอเค รอพินิหารไก่ผักห้า
target ที่ชัดเจนคือแทงหลัง เขาไม่จำเป็นต้องไปตีกับแทงเพราะฉะนั้นวอยตาไม่ใช่ของที่เขาต้องใช้เขาสามารถจะออก damage เพียวๆขึ้นมาแล้วก็
อะไรอย่างนี้แต่ไม่สามารถหรอกมั้ง ผักอาเซียมันมี damage มี damage แต่ต้องรอของก่อนนะ
ไล่ฆ่า carry ได้เลย
ผมว่าสำคัญอีกอย่างหนึ่งทางฝั่งของทีวันไปเดี่ยวไม่ได้มี pure tank ด้วย
อาเซียที่ไม่มีนายชอพี่รู้สึกว่ามันกากอะ
แบบแทงจ๋าๆที่แบบเป็นตัวแทงจริงๆอย่างทางฝั่งของ
แทงอะเนาะมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้อง
โอ้โหยไอ้เหี้ยดูฟาดมังกรทีใครจะ contest แต่ท่านเนี่ยขอร้องเอโค
หลบไม่ต้องกลัวเรื่อง damage จากแทง คือแทงที่มี
ใช่
damage เนี่ยคือแทงที่น่ากลัวแต่แทงที่ไม่มี damage คือก้อนเนื้อในเกม
จัด fight ดีๆก็ได้อยู่แต่
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณสามารถเดินข้ามก้อนเนื้อตัวนี้ไปได้เลย
ยากอะดิเอโคมัน 11 2 ของ6ชิ้นอะ
ใช่
ก่อนเข็มเทคครับตัวที่3ตกเป็นของแดงเจเรียบร้อย โซ ตัวต่อไปจะเป็นตัวที่จะบีบ team fight ได้เยอะมากๆตัว stack Hydra 40 แล้ว
ครับผม
ได้ ATK เพิ่มเล็กน้อยนะครับ
ได้แค่เล่นเลนข้าง
ครับผม
ถ้าครบ 40ได้จะดีกว่านะควรจะครบ 40ไปได้หรอ
ต้องเล่นเลนข้างดีๆอ่ะโอ้โห
เอาด้านล่าง
ไอ้เหี้ยตาย
มีเกิดอีกครั้งหนึ่งของคอร์คอมเจนส์มาจีซีคิวไลอยู่คนเดียวตรงนี้ชิทึงแซมพยานี้วิ่งหนีอยู่ไอ้พุทธดีวันเพื่อเซตตัวเอง
เนี่ยไม่รอด
โอ้หายไปเลย
ไว้อยู่ตรงนี้จะไม่ไหวฮะแพตตี้โดนเซตไลก็จริงครับแต่ว่ามีแฮนด์เชคช่วยไว้อยู่แล้วนะบ้านที่ทางฝั่งของมีแอนไมโฟด็อกยื้อเพื่อนเอาไว้ในที่สุดครับแล้วป้อมแรกแตกไปแล้วป้อมที่2ด้วยเช่นกันเหลือแต่เน็กซัสแล้วเกมนี้ทางฝั่งของแดงเจผมเก็บชัยชนะไปได้อย่างสวยงามฮะ
ตอนย่าไม่รอด ทีมซ้ายดับดีแต่ทีมขวาทำ โคตรดี เงื่อนไขที่ให้เอ็กโคไหลเขาทำได้อะ
ทีวันไปเดี่ยวเล่นต่อในสวรรค์ครับตรงนี้
GG GG